นักวิเคราะห์คาดราคาทองพุ่งทะลุ สองพัน ดอลล์นักวิเคราะห์จาก Bank of America Corporation คาดว่าราคาทองจะพุ่งทะลุ สองพัน ดอลลาร์ต่อออนซ์ในช่วงไม่กี่เดือนข้างหน้า โดยได้แรงหนุนจากการที่ธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดชะลอการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยค่ะ อัตราดอกเบี้ยที่พุ่งขึ้นในปีที่แล้วเป็นปัจจัยสกัดราคาทอง โดยฉุดให้ราคาดิ่งลงแตะที่ พันหกร้อยสิบสามจุดหก ดอลลาร์ในเดือนกันยายน หลังจากพุ่งแตะ สองพันหกสิบเก้าจุดแปดเก้า ดอลลาร์ในเดือนมีนาคมค่ะ โดยเฟดชะลอการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยจะส่งผลให้ดอลลาร์อ่อนค่า และอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐปรับตัวลง ซึ่งดอลลาร์ที่อ่อนค่าจะเพิ่มความน่าดึงดูดของทอง โดยทำให้สัญญาทองมีราคาถูกลงสำหรับผู้ถือครองเงินสกุลอื่น ส่วนการร่วงลงของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐจะช่วยลดต้นทุนค่าเสียโอกาสในการถือครองทองคำเนื่องจากทองคำเป็นสินทรัพย์ที่ไม่มีผลตอบแทนในรูปดอกเบี้ย นอกจากนี้นักลงทุนก็เข้าซื้อทองในฐานะสินทรัพย์ป้องกันความเสี่ยง จากเงินเฟ้อและภาวะผันผวนทางเศรษฐกิจ คาดว่าราคาทองจะได้แรงหนุนจากคำสั่งซื้อทองของธนาคารกลางหลายแห่งทั่วโลก รวมทั้งความต้องการซื้อทองคำแท่งและเหรียญทองของนักลงทุนรายย่อยค่ะ